พู้นน่ะ ฮอดทุ่งกังหันลมแล้วพี่น้อง กังหันลม <laughs> ตะเวนตกดิน ตะเวนสิตกดินมาเบิ่งกังหันลม อยู่ภูทับเบิกพี่น้องพุ่นน่ะ สวยสวยพุ่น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  สวยกะสวยพุ่นนะ ตะเวนสิตกดิน มาเที่ยวมาเลาะคักๆมื้อนี้ สวยกะสวย แต่งไทยอยู่บนรถ สวยขนาดพี่น้องกังหันลม ทุ่งกังหันลม ยายจีนพาชม สวย เดี๋ยวสิพาไปชมสวนดอกไม้